สวัสดีครับเพื่อนๆชาวเทวบ้านนะครับ ตอนนี้ก็เข้ามาถึงวัดชัยศรีบ้านเสียวแล้วครับตำบลบางชัยอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นนะครับ ยืนอยู่หน้าประตูโขงนะฮะ ประตูโขงเนี่ยก็สร้างปีตามป้ายที่บอกปี 2525 นะครับ วัดที่ผมขี่ผ่านนะครับ จะออกจากน้ำพองจะ ตรงไปกันนวลนะครับ ก็ สังเกตเห็นว่ามีวัดใหญ่โตนะก็เราแวะเข้ามาดูกันนะครับว่าวัดมีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ แต่ที่แอบส่องดูแล้วแหละ วัดมีโบสถ์ใหญ่มากนะครับ แล้วก็สวยด้วยนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูกันครับ ในวัดมีสถูปเจดีย์ด้วยนะครับ เป็นเจดีย์หินทรายนะแต่ไม่รู้ว่าเก่าหรือเปล่านะ น่าจะคิดว่าน่าจะเก่านะครับ แล้วก็มีการบูรณะทีหลังนะครับ ก็ เนี่ยประมาณนี้นะครับ แต่ผมไม่มีข้อมูลเลยนะฮะนี่ต้องพูดตรงๆนะครับ ตอนที่ผมก็เข้ามาถึงด้านในนะแล้วก็มาอยู่ตรง ด้านข้างพระอุโบสถนะครับ ฝั่งนู้นจะได้ยินเสียงกำลังก่อสร้างนะฮะไม่รู้อาจจะสร้างศาลาเพิ่มเติมนะครับ ก็ตัวพระอุโบสถก็เป็นพระอุโบสถแบบร่วมสมัยนะแล้วก็มีความ ใหญ่โตเลยทีเดียวนะฮะสวยดีนะครับเห็นไกลนะฮะ วันนี้มีกิจกรรมอะไรสักอย่างในวัดก็เลยอาจจะไม่ได้เข้าไปซอกแซกมากนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะเป็นการรบกวนนะครับก็ถ่ายบรรยากาศของพระอุโบสถหลังใหญ่ไปให้ดูแล้วกันนะครับ ด้านข้างพระอุโบสถก็จะมีพระบรมราชานุสาวรีย์นะครับของ รัชกาลที่ 5 นะฮะก็ ที่เขียนไว้ก็เป็นเรื่องของ พระข้าพาชนแล้วก็เนี่ยนะฮะตามป้ายเลยครับร่วมกันสร้างถวายเมื่อ ปี 2539 นะครับ นี่นะฮะ บรรยากาศรวมๆของวัดชัยศรีนะครับบ้านเสียวก็จะประมาณนี้นะครับ ผมก็ถือโอกาส ปิดคลิปที่ตรงหน้าพระอนุสาวรีย์ ร.5นี่เลยแล้วกันนะครับ โอเคนะครับแหมเสียดายไม่ได้พาเดินทั่วนะเพราะว่า มีกิจกรรมนะครับทางซ้ายมือผม น่าจะ เตรียมงานอะไรสักอย่างนะครับ ก็เลยไม่กล้าเข้าไปวุ่นวายนะครับ เดี๋ยว จะโดนชาวบ้านเขาบ่นเอานะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวคลิปนี้ก็คงลาที่ตรงนี้เลยแล้วนะครับ เดี๋ยววัดไหนต่อไปไปดูกันนะครับ สวัสดีครับ